ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทีมงานคนสร้างเสียงนะครับ สวัสดีชาวสายบันเทิง คราวนี้มามาสวนมะพร้าวนะครับ มาสวนมะพร้าววันนี้จะมีลูกค้ามา มาเอาพันธุ์มะพร้าวก้นจีบบ้านแพ้วนะครับ ที่สวนวันนี้จะถอน ก็เลยแวะเข้ามาดูบอกว่าสวยๆเลย ก็เลยพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มา มาดูด้วยกันนะครับว่า สวนที่เขาเพาะ พันธุ์มะพร้าวก้นจีบบ้านแพ้วนะครับ อยู่บ้านแพ้ว นะครับ เดี๋ยวพามาหาพี่นุชนะครับนี่กำลังกำลังเตรียมของให้ลูกค้าเลย อ่า สวัสดีครับพี่นุชครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ทำอะไรวันนี้
วันนี้เรามาถอนต้นพันธุ์มะพร้าว
ต้นพันธุ์มะพร้าว
ที่เราทำการเพาะขึ้นมาแล้วแบบนี้ค่ะ เพื่อเตรียมรอส่งลูกค้า
อืม
นะคะ ส่วนหนึ่งเราจะส่งลูกค้าที่นี่แล้วก็บางส่วนก็คือเราเอากลับเข้าไปที่แปลงที่บ้านเพราะว่าพื้นที่มันจะกว้างกว่า
กว้างกว่า
ใช่ ถ้าสังเกตคือตรงนี้มันจะแออัดนิดนึง
โอ้ตรงนี้มันจะมันจะเป็นร่ม
ค่ะทาง
ร่มไอ้เขาเรียกหนวดฤาษี
ทางเข้าก็จะแคบไงมันก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยถนัดใช่
เออ ทางเข้าจะแคบ เดี๋ยวจะเอาไปไว้ที่สวนณัฐธนันสวนหนึ่ง
ใช่ค่ะก็
นะครับ ตรงนี้เป็นแปลงเพาะใช่ไหม
ตรงนี้เป็นแปลงเพาะค่ะเข้ามาเลย
ตรงนี้เป็นแปลงเพาะนะครับเดี๋ยวพาเข้าไปดูแปลงเพาะ
เวลาเยอะ
ตรงนี้เป็นเป็นสวนสวนที่คลิปก่อนนะครับใช่ไหมพี่นุช
ใช่ค่ะ ก็คือมันเป็นแหล่งแม่พันธุ์ของเรา ซึ่งตรงนี้ต้นขนาดนี้ก็อายุอยู่ที่ เอ่อ เท่าไหร่แล้วนะครู สามสิบสองปี
ที่ที่มาวันนี้ก็คืออยากให้เพื่อนเพื่อนพี่ๆนะครับ น้องๆ พามาดู สวนที่เป็นต้นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ดั้ง่เดิม
เราพามา ใช พามาซ้ำกันอีกสักรอบนึงว่าต้นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ยังอยู่
ยังอยู่นะครับ
ยังอยู่
ยังอยู่
รุ่นนั้นนานแต่อันนี้ก็คือยังอยู่
ปลูกเมื่อปีสามสองอ่ะ
เพราะว่าอันนี้ปลูกตั้งแต่ปีสามสอง
ปีสามสอง
ใช่ ปีนี้ปีหกห้าก็สามสิบกว่าปี
เพราะว่าหลายท่านเคยคอมเมนต์ไปนะครับว่า มะพร้าวเนี่ย ที่เขาจะเอาไว้ลูกเขาเขาเก็บยังไง
ที่ใส่
ต้นต้นเป็นยังไง มันออกลูกมาปีสองปี
ไม้เนี่ย
ทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้ไหมนะครับ
ต้นใหญ่ ถ้าถ้าอันเล็กก็อันนั้น
ถ้าขนาดที่มันสูงสูงถ้าเราวัดจาก
นี่ฮะ
เออ
ไม้ที่ใช้สอยเนี่ยพี่ดิดก็จะ
ประมาณเจ็ดเมตรแล้ว
อ่า
อืม
เนี่ยไม้สอยต้นสูงอะเจ็ดเมตรถ้าต้นเตี้ยก็
เนี่ยถ้าต้นสูงสุดก็จะอยู่ประมาณเจ็ดเมตร
มันมีสองไซส์
ตัวนี้ใช่ไหม ตัวนี้กี่ปีแล้วนี่ต้นพันธุ์
ไอ้นี่ประมาณ ปลูกแซมไว้ก็
ไซส์นี้มันแซม มันก็จะอายุน้อยกว่าสามสิบ
แซม
แซมต้นใหญ่
ปีใช่แต่ถ้าต้นใหญ่อย่างที่พี่ดิดเห็นอย่างนี้นะ
นี่ก็แซม นี่คือต้นใหญ่เนี่ย
เอออันนี้ต้นร่างเดิมใช่ไหมเนี่ย
อ่า ใช
เออเนี่ยสามสิบปีสามสิบ
่
สามสิบปี
สามปีเนี่ยต้นใหญ่แล้ว
เวลาสอยอะพี่ดิดมันก็จะใช้ไม้อย่างเงี้ย
สามปี
ถ้าเราเทียบจากไม้
นะ
เนี่ย
อะค่ะ บางคนเขาอยากรู้ว่ามันสูงเท่าไหร่
เนี่ย
เนี่ย
อันเนี้ยก็จะประมาณเจ็ดเมตร
เจ็ดเมตรเนี่ย
โอ้เจ็ดเมตร
ใช่ค่ะ ซึ่งต้นพันธุ์ที่อายุระดับนี้คือเป็นแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ได้ แต่ว่าถ้าจะให้ขายลูกอีกเนี่ย คือลูกเขาจะมีขนาดเล็กลง
อืม
เพราะการลำเลียงน้ำและอาหารน่ะมันน้อยลง ซึ่งก็เป็นไปโดยธรรมชาติ ถ้าคนอืม
ใช่ไหมเพราะว่ามันสูงใช่ไหม
มันก็สูงขึ้นนะคะใช่
การเดินทางของอาหารมันก็จะช้า
การเดินทางของอาหารมันก็จะช้า
ก็ตั้งแต่สิบปีขึ้นไปหรือยังไง
ใช่ค่ะ ใช้ได้ตั้งแต่สิบปีขึ้นไปเป็นต้นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
นะครับ ก็คือบางคนเขาอยาก เขาอยากขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เร็วเพราะหนึ่งมันลูกมันแพงกว่า เขาก็บางทีบางสวนก็อาจจะแบบลักไก่เอาต้นที่ยังไม่อายุเยอะก็ไปเพาะ ขาย มันก็อาจจะมีนะครับ อันนี้ก็คือมาพามาดูว่าให้แนะนำที่สวนจริงๆว่าเขาใช้ต้นพันธุ์กี่ปี ถึงจะทำได้
เจ็ดปีกำลังสวย
นะครับ
ดก
ก็ตั้งแต่ถ้าต้นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยไซส์เจ็ดปีขึ้นไปเนี่ยใช้ได้
ห้าปีเจ็ดปี
ก็คือเราดูความนิ่งของสายพันธุ์ในต้นนั้นๆ
อืม
ว่าเขามีความหอมความหวานอะไรคงที่คงเดิมมาตลอดระยะเวลาเจ็ดปีเนี่ยพอหลังจากนั้นเราก็เก็บเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้เลย
อันนี้ก็รุ่นเดียวกันใช่ไหมครับเนี่ย
ค่ะ ก็การเพาะการวางคือมันวางในรอบเดียวกันหมด
รอบเดียวกันหมด
ใช่ แต่ว่าเวลาเขางอกเนี่ยเขาก็จะทยอย
โอ
ทย้อยงอกขึ้นมา อย่างไซส์ที่เอ่อใช้ปลูกได้ก็คือไซส์นี้
เริ่มเริ่มเริ่มใช้ได้เลยใช่ไหม
พี่ดิดไหม อ่าสามสิบเซนค่ะประมาณนี้จากโคนถึงปลายเนี่ยวัดสามสิบเซนสามสิบไซส์นี้ก็ประมาณสี่สิบตัวนี้ก็จะประมาณห้าสิบเซน คือรุ่นรุ่นเนี้ย เป็นรุ่นที่กำลังใช้ในการปลูกได้ดี อันนี้ให้ให้ดูโคนต้นเห็นไหม
ดูโคน
ลำโคนต้นเนี่ยจะอ้วนมาก
เออผมเห็นทุกทุกอันเลย
ให้สังเกตโคน โคนจะอ้วน ต้นเขายังเล็กเขาก็จะยังไม่ได้อวบเท่าไหร่พอต้นเขาใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นมันก็จะอวบขึ้นอวบขึ้น
อืม
มันก็คือดูความแข็งแรงของต้น
อันนี้นะครับอันนี้กำลังขึ้นมา
ค่ะ
มันก็จะขึ้นไม่เท่ากันนะครับบางอันก็ยังไม่ขึ้น
ใช่
แต่ว่าบางอันก็จะมามันจะใกล้ใกล้เคียงกันนะ
แห้ง
ค่ะ
มันจะไม่ค่อยมีอะไรโดดมาก
ไม่เท่ากัน
เพราะว่าหนึ่งคือการแห้งของลูกอ่ะ ลูกที่เรานำลงมาเพาะอ่ะ บางลูกแห้งเยอะ บางลูกยังไม่แห้งอะไรเงี้ยการงอกเขาก็เลยจะไม่เท่ากัน
อ๋อ
แต่ก็จะไม่ต่างกันเยอะนะพี่ ทิ้งไว้อีกสัก ยี่สิบวันเนาะคนเนาะก็จะ สูงให้ให้ได้สักสามสิบเซนเราก็จะถอนได้ใช่
สามสิบเซน
เพราะเราเลือกถอนเราก็เลือกถอนอย่างที่บอกคือไซส์เนี่ยกำลังสวย เวลาไปปลูกเนี่ย การฟื้นตัวมันดี
เวเวลาเวลาถอนแนะนำได้ไหมว่าจะถอนยังไง
อู้เอา
ถอนยังไงให้ไม่ไม่ให้มันช้ำไม่ให้มันนั่น อืมโอ้มี
เขาจะมีตะขอเพื่อใช้ถอนก็คือเวลาเราถอนขึ้นมาเดี๋ยวเราต้องตัดราก
อ๋อ
อ่า เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
นะครับวันวันนี้ก็คือพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับมาดูหนึ่งสวนที่ทางสวนณัฐธนัน เอาไปให้เพื่อนๆพี่ๆปลูกนะครับก็จะเอามาจากสวนนี้มั่งบางส่วนแล้วก็สวนพี่นุชบางส่วนที่อยู่บ้านนะครับ
นี่ ไม้ถอนเอา
อ๋อเดี๋ยวจะพาดูวิธีถอนนะครับว่าใช้อะไรต้องต้องเป็นไม้อย่างนี้เลยใช่ไหม
ก็อย่างเงี้ยค่ะ มันจะทำการเกี่ยว
ตะขอแบบ เอาเหมือนเหมือนที่เหมือนที่เขาช้างเลย
เออเหมือนจับช้างอ่ะ
เนี่ยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ เราก็จะเกี่ยวลึกๆนะคะ เครื่อง
เนี่ยให้เขา
อ๋อ
เนี่ย
ดูเดี๋ยวให้เขาดู
มันก็จะ ออกมาอย่างนี้
ออกมาอย่างนี้
คือเราเห็นอย่างเงี้ยคือเขามีรากแล้ว แต่เวลาที่เราทำการถอนส่งลูกค้าเพื่อเอาไปปลูกเนี่ย เราจะตัดราก ให้ชิดกับลูก
อืม
ตัดให้ชิดเลย แล้วก็
เวลาจะส่งลูกค้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ เพราะว่ารากที่มันถอนออกมาแล้วเนี่ย มันก็จะเน่าไปไม่มีประโยชน์อะไรแล้วเวลาเราไปปลูกเขาจะแทงรากจากตรงที่ใหม่ออกมา
อืม
เวลาเราลงไปฝังดินนะคะ เขาก็จะมีรากออกมาใหม่ ก็จะใช้รากนั้น
ลองลองลองใหม่ดิลองใหม่เมื่อกี้ เผื่อเขาอยากรู้นะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะจะงัดมาเลยนะครับนี่นี่
ก็เกี่ยวให้ลึกๆหน่อยนะคะมันจะได้ไม่โดนโคนหน่อ
ก็เกี่ยวให้ลึก
มันจะได้ไม่หัก เราก็จะถอนขึ้นมา
ๆอ๋อ
อ่า
อ๋อปักขึ้นมาอย่างนี้เลย
บางใช่ค่ะ เขาก็จะมีรากติดออกมาอย่างนี้
กำลังสวยเลยเนี่ย
นี่
โอ
เห็นปะ
้
เราก็ทำการตัดรากทิ้ง แล้วก็ลูกค้าก็นำไปปลูกได้เลย เพราะต้นที่เราถอนเนี่ยเราตัดรากให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว
เราเราเกี่ยวเกี่ยวออกมาอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ก็ถอนอย่างนี้แหละ
ปลูกอะไรเงี้ยกำลังปลูก
<laughs> โอ
เนี่ย
้
เนี่ยเห็นปะ
กำลังไปอ่ะ
โอ้นี่
ไซส์นี้มันกำลังปลูกนะลูกค้า
กำลังแรงเขาเรียกกำลัง
ถ้าถามว่าบางท่านชอบใหญ่กว่านี้ คือเราแนะนำว่าจากไซส์สามสิบเซนขึ้นไปเนี่ย ลูกค้าใช้ได้ แต่ถ้าสัก
มันก็ลากก็เดินเลยใช่ไหม
อืมรากมันเดินแล้ว แล้วเดี๋ยวพอเราไปปลูกเนี่ย เราก็ได้รากใหม่ออกมา มันจะโตได้เร็วขึ้น
เออ
นี่เราก็จะเลือก
บางคนอยากได้ใหญ่ๆอย่างนั้น
ใช่ เราเลือกถอนก่อน ในแปลงเดียวกันรุ่นมันไม่เท่ากันนะคะ เราพยายามเลือกถอนต้นที่ใกล้เคียงกัน
อืม
อย่างเงี้ย เราก็จะถอนออกไป
กำลังสวยเลย
อ๋อเวลาเราถอนเราก็เราก็หาเอาที่มัน
ใช่ค่ะ เลือกเอาอ่า
ใกล้เคียงกัน
เนี่ยเห็นปะถ้ามันเกี่ยวมันก็จะเกี่ยวออกมาอย่างนี้ ไม่ ไม่หักไม่อะไร
แต่ก็แล้วแต่ลูกค้าใช่ไหมถ้าลูกค้าอยากได้ไซส์ใหญ่เราก็หาไซส์ใหญ่ให้ได้อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ มันก็จะได้ใหญ่
อันนี้จะประมาณห้าสิบ
ห้าสิบเซนแต่ในรอบอย่างเงี้ย
นี่
คือจะมีได้แค่ไซส์เนี้ยสามสิบเซนเนี่ยกำลังสวย
เออ สามสิบเซน
มันมีไซส์ใหญ่ที่เขาใส่ใส่ถุงไว้มีนู่น
ใช่ ใช่ถ้าจะเลี้ยง
เออ
เมตรฝ่า
ใหญ่ ถ้าจะชอบใหญ่จริงๆน่ะ ต้องเอาไปเลี้ยงใส่ถุง
อืม
ถุงดำ
ถุงดำอะค่ะ แล้วก็ค่อยเอาไปปลูกไซส์นั้นถึงจะไม่น็อก้
โอ
แต่ถ้า
ก็คือ
ลากเต็มถุงดำ
อืม
เอา
เลย
เอาไปปลูกใส่ถุงให้รากมันเดินก่อน
อ่าก็เอาไปเพาะใส่ถุง ถ้าบางท่านอยากได้ไซส์ใหญ่ๆนะ ก็คือเอาไปเพาะใส่ถุงชำถุงดำอะถุงดำใหญ่ๆ
นี่ เนี่ยไปดูนู่นไงเพาะ
อืม
ก็ชำด้วยขุยมะพร้าวกาบมะพร้าวหรือแกลบก็แล้วแต่สะดวก แล้วเราก็เลี้ยงไป
อืม
จนต้นได้ประมาณแปดสิบเซนเมตรหนึ่งแล้วลูกค้าจะเอาไปปลูกอย่างเงี้ย อย่างนั้นคือได้ แต่ถ้าให้เลี้ยงอย่างนี้เลยแล้วใหญ่เลย
ใหญ่ไปไปลงไปลงดินเลยไม่เหมาะ
มันไม่เหมาะ ใช่ เพราะว่าโอกาสการน็อกมันจะสูง
เดี๋ยวไปดูนู่นนะเพาะไว้
อื ม
ต้นยังไง รถ
ค่ะ
มีรากนะเพาะ
แล้วแล้วมันได้เยอะอย่างนี้มีมีมีอันไหนที่ใช้ไม่ได้ไหม
ใช่ ใช้ไม่ได้เหรอ ยังไม่มีต้นต้นที่เป็นเขาเรียกต้นกลายเนาะ
ต้นกายมันจะมา
ต้นกลายนี่ยังไม่มีอาการออก
อืม
เนี่ย
คือแปลงนี้ทั้งแปลงที่เรามองดูเนี่ย
ตั้งแปลง ไม่มีเลยนะครับ
อ่า ยังไม่มี
ที่ที่อันนี้อันนี้ลงเราลงดินจากที่เราปาดปาดหัวในลงดินประมาณเท่าไหร่มันถึงออกมาอย่างนี้
สามถึงสี่เดือน
สามถึงสี่เดือนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ต้องเลี้ยงสามถึงสี่เดือน ถึงจะงอกสวย
อืม แต่ถ้ารุ่นนี้น่าจะเยอะเลยนะ <laughs> รุ่นนี้ถ้าออกมาน่าจะเยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ คือรอรุ่นนี้อย่างรุ่นนี้เนี่ยค่ะรุ่นนี้จะเสมอกันเห็นปะ
เออ เออเสมอกัน
จะเสมอกัน
นี่นี่
เราก็จะรอเขาอีกสักระยะหนึ่งประมาณยี่สิบวัน
นี่
เดี๋ยวเขาก็จะได้ประมาณสามสิบเซน
ก็เก็บไปเรื่อยๆ
ค่ะ
มันก็จะมีรุ่นนี้ขึ้นมาอีก
ค่ะ เราจะพยายามถอนทั้งแปลงเนี่ยให้เป็นชุดเดียวกันมันจะได้ไม่ไปสะเทือนต้นอื่นสมมุติเราถอนตรงนู้นต้นตรงนี้ต้นแล้วมันเหลือแบบต้นที่ยังไม่ได้ถอนอย่างเงี้ย
ชุดเดียวกัน อืม
บางทีโอกาสการที่เขาจะโต
แห้ง
เออเขาก็จะไม่โต
อืม
เรา เราก็เลยถอนในล็อตเดียวกัน
ล็อตเดียวกัน
อืม และอีกอย่างหนึ่งบางทีบางรอบที่มันมันไม่ได้งอกทุกต้น
อืม
พี่พี่เห็นไหมเนี่ยอ่ะอย่างบางเนี่ยเราถอนต้นที่สวยไปแล้วเห็นไหมคะ
เออ ใช่ครับ
อ่ะบางลูกที่เขาไม่งอกนี่คือเขาก็ไม่งอกแล้ว เนี่ยเขาก็ไม่งอก
ก็คือถ้าถ้าอย่างนี้เราก็ปล่อยไว้อย่างนี้ก่อนใช่ไหมจนกว่าเราจะเก็บหมดหรือยังไง
คือ ใช่ค่ะ ก็รอดูว่าถ้าเราถอนทั้งแปลงหมด แล้วเขาไม่งอกแล้วเนี่ยเราก็ทำการล้างแปลง
อืม ล้างเลย
ล้างแปลงก็คือเอาต้นที่ไม่งอกเนี่ยออก แล้วขูดขุยมะพร้าวออก
สมสมมุติว่า ชุดเนี้ย เราจะเอาไปรวมกันอีกไม่ได้ก็คืออย่าอย่าอย่าแตะต้องมันเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็เลี้ยงไว้อีกสักระยะหนึ่งสักประมาณยี่สิบวัน
ถ้ากลัวตายก็เอาไซส์นี้เนี่ย
เออ โอ
มีรากแล้วดิ
้
คือถ้าคนชอบต้นใหญ่ จะต้องเป็นลักษณะต้นแบบนี้ คือลงถุงชำ
มีรากแล้ว
โอ้ต้องลงทางถุงชำแบบนี้
อืม ถึงจะเป็นต้น
เออ
อ๋อที่
ที่ปลูกได้แล้วไม่น็อก
ที่
เนี่ยเนี่ย
ที่สวนนี่
เนี่ยมีรากอะไรไหมเนี่ย
อ๋อ
เราจะไปปลูกซ่อม
ที่ที่สวนนี่ก็คือ
ค่ะ
อืม
ถ้าอยากได้ต้นใหญ่ก็จะทำแบบนี้ไปให้
ใช่ ต้องลูกค้าต้องเอาไปเลี้ยงเอง หรือว่าถ้าจะให้เราชำเนี่ยมันก็ต้องใช้ระยะเวลา
อ๋อ
คือต้องขุดต้นแบบนี้มาลงถุงแล้วก็เลี้ยงไปอีก
เนี่ย
เออราคามันก็จะเพิ่มไปอีก
ใช่ค่ะแต่ถ้าพูดถึงระยะเวลาถ้าเราปลูกได้เลย
สี่ห้าเดือนเลยเนี่ย
อย่างต้นไซส์อย่างเงี้ยอะที่เอาไปลงปลูกเลย
อย่างเงี้ยไม่ตายรากเต็ม
อืม
อ่ากับที่เอาไปลง
ถุงเนี่ยถ่ายรากไปด้วย
อืม
ชำเนี่ย การเลี้ยงการอะไรมันดูแลเหมือนกันสู้เรา
เนี่ย เห็นไหม
ถ้า
เลี้ยงในดินเลยดีกว่า
มีรากด้วยเห็นไหม
ถ้าถ้าเราชำ
อย่างเงี้ย
ต้องต้องให้รากออกอย่างนี้แล้วค่อยเอาไปลงดินใช่ไหม
เออลงดินเนี่ย
ค่ะถูกต้อง
อ
สบายเลยอย่างเงี้ยไม่
ถูกต้อง
ืม
เฉาเลยเนี่ยลงก็ไปพวดเลยเพราะ
อืมมันจะไม่เฉา
มัน
รากมันไม่ช้ำ
มันเหมาะกับที่เราเอาไปเอาไปไปซ่อมไปแซมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ
คือเราเลี้ยงไว้ซ่อม แล้วก็ลูกค้าบางท่านพื้นที่ยังไม่พร้อม
เนี่ยไม่ต้องไม่ต้องตัดแล้วไปเลย
อืม
ก็คือเอาต้นไปแล้วไปเลี้ยงไว้แบบนี้ ต้องไปแนะนำว่าเลี้ยงไว้แบบนี้ถึงจะไม่ถึงจะไม่ตาย
อย่างเงี้ยไม่มีตายอ่ะ
นานนานไหมครับมันมันถึงจะออกมาขนาดนี้
ไซส์นี้ครูก็เลี้ยงประมาณหกเดือนได้นะ
เออ
โอ้โห
หกเดือนนะ แต่พี่ดิดคิดดูว่าจากต้นเนี้ย
เออ
ถ้าเราไปลงดินเลยหกเดือนก็จะโตกว่านี้
โอ
ถูก้ไหม
มันมันจะไปเร็วกว่า
ใช่
อาหารมันเยอะกว่านะ
อันนี้ ค่ะ
วันหกเดือนแล้วบางคนไปปลูกร่มปีเลย
อ่าเราก็จะแนะนำว่าถ้าถ้าพื้นที่พร้อมอะไรพร้อมทุกอย่างลูกค้าปลูกจากไซส์นี้ได้เลย
<laughs> อืม โอ้
แต่ถ้าไม่พร้อมก็ซื้อต้นไปแล้วไปเลี้ยงไว้แบบนี้ แล้วค่อยเอาไปลงปลูก
อืม
ถ้าถ้าสำหรับคนที่ยังไม่พร้อมในพื้นที่
เห็นไหม เนี่ย เนี่ยปลูกแล้วไม่มีตายเลย
อืม ต้องเลี้ยงอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นต้นเปล่าที่ถอนแล้วไซส์เท่านี้ไม่ไม่ไหว
ไม่ไหว
ใช่ โอกาสรอดมันยาก
อย่างเงี้ยไม่
ยัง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 กลุ่มนั้นมันมันเป็นยังไงต้นมันใหญ่ใช่ไหม
คือเราทิ้งไว้ คือเราเก็บรวมจากที่เราถอนแล้วอะค่ะ แล้วมันมีต้นที่
อ๋อ
มา
เราไม่สวยเราก็คัดคัดคัดออกไว้แล้วเลี้ยงไว้อีก
มะพร้าว มะพร้าวประเภทสอง
เขาก็จะยาวแบบนี้
ประเภทสอง ประเภทสองไงไม่ใช่
อืม
อ่าเขาจะเรียกว่าไม้เกรดสองไม่
มันไม่สมบูรณ์น่ะ
ไม่สมบูรณ์ก็คือเอาไปปลูกเป็นประดับไป
สมบูรณ์ ใช่ค่ะ เราก็ถ้าเกิดว่าต้นไหนที่มันเลี้ยงขึ้นมาแล้วยังโตได้ ก็ควรจะถ่ายใส่ถุง
อืมอันนี้เป็นเป็นประดับนะครับเป็นเป็นบอนไซ
แล้วก็เลี้ยงเป็นไซส์ใหญ่
เป็นมะพร้าวบอนไซ
บอนไซ
อันนั้นจะเป็นมะพร้าวพวกมะพร้าว
สองยอดเนี่ยบอน
เออ
อ่ามันจะมีแบบมะพร้าว
ไซสองยอด
สอง
แปลกสองยอดบ้าง
อืม แบบนี้ก็แบบนี้ถ้าลูกค้าจะเอาก็ก็ขายได้เหมือนกันใช่ไหมแต่ว่าจะจะไม่แนะนำให้ให้ไปปลูก
ใช่ก็มี คือถ้าเลือกอย่างสองยอดต้องควรจะเป็นต้นที่มันเสมอกันมันก็จะโตเท่ากัน
อืมเท่ากัน
ค่ะเขาจะปลูกไว้เป็นแบบไม้แปลกอ่ะ
ไม้แปลกไม้ประดับตามบ้านตามอะไรไม่ไม่ได้เน้นกินนะนะ
อืม ใช่ค่ะไม่ได้คิด
ครับ
สามยอดเว้ย
ว่าเป็นไอ้นี่เท่า
ก็ถ้าใครอยากได้แบบนี้ก็ติดต่อได้นะครับเป็นเป็นบอนบอนไซแบบเนี้ย
นี่อันนี้สามยอดเลย
นะฮะ
มันมีสองยอดนะมีสามยอด
อันนี้ก็สองยอดนะครับ
นี่สองยอดอันนี้สองยอด
แต่ก็ ก็คือเอาไปปลูกเป็นอันนี้ก็สองยอดนะครับ นี่นี่นี่
เนี่ยอันนี้สามยอดแต่ว่ายอดที่สามเขาจะไม่ค่อยเสมอเห็นไหมเขาจะเล็กกว่า
อันนี้
ให้คนเขาดู
เออ
อือหือ
เออเรามีมะพร้าวเยอะ
เออ
คือมันก็เป็นไม้แปลก
นี่ฮะ ก็คือเอาไปปลูกตามบ้านแบบเป็นประดับไปไม่ไม่ได้เน้น
ดูเอาไอ้โมมาทำประตูให้ที
บอกมาแล้วมาเก้าโมงมันจะมา
เออ
นะครับ
เลยมันยังไม่มาบ้านนี้เลย
เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ ฝั่งนู้นเราก็ทำการเพาะเหมือนกัน
เอา เหมือนกันใช่ไหม
อืมเหมือนกัน
นะครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆพี่ๆมาดูแปลงเพาะนะครับ แปลงเพาะสวนมะพร้าวก้นจีบบ้านแพ้วนะครับ
ด้านนี้ลงใหม่ด้านนี้ลงใหม่
นั่น
โอ้อันนี้เดินสบายแล้ว
<laughs> ตอนก่อนเราข้ามโฟมใช่ไหม
ปรากฏต้องข้ามโฟมตอนนี้มีโฟมแต่ว่าไม้ขึ้นมาแล้วโอ้สบายแล้ว
ตอนนี้ครู
ไม่น่ากลัวแล้ว
นี่ใช้ที่เข้าผม
เนี่ยอย่างรุ่นเนี้ยค่ะวางเสร็จก็กลบ้ใบไม้กลบปุ๋ยกลบแกลบใช่ค่ะ
โอ ตรงนี้ตรงนี้เพิ่งลงใช่ไหมครับ
เพิ่งลง
ใช่
ลงลงได้นานหรือยังครับครูนี่
เพิ่งจะลงสัก ยี่สิบวัน
ยี่สิบวัน
เพราะมันมันไม่มีขุยมะพร้าวขุยมะพร้าวแพงแล้ว
อืม
ช่วงนี้ขุยแพง
ก็เลยเอาแกบดำมาใส่
ก็ประยุกต์โดยการใช้แกลบดำ กลบ
แกบดำก็ได้แต่มันถูกกันสามเท่า
เพื่อรักษาความชื้นเหมือนกัน
เอาขุยมะพร้าวพวกนี้เราบดเอาไม่ได้ใช่ไหม
คือถามว่าบดได้ไหมบดได้แต่มันต้องมีเครื่องย่อย
ได้จะต้องไปซื้อเครื่องมาบด
ต้องมีเครื่องย่อยอีกเครื่องตีอีก
ต้องมีเครื่องย่อยเครื่องบดอะค่ะใช่ให้มันให้มันนั่น
อืม
ใช้ใบไม้ลูกไปใช้ใบไม้ก็เริ่มขึ้นแล้ว
เราก็เลยอย่างเงี้ยฝั่งนั้นครูเขาก็ใช้ธรรมชาติก็คือใบไม้
ใบไม้
อ่าการกลบเพื่อรักษาความชื้น
อ๋อ อ๋อนี่ใช่ไหม
ใหญ่
ใช่ค่ะอันนี้ก็
ตัวตัวนี้ก็ก็ลงใหม่แต่ใช้ใช้ใบไม้กบเอา
ลงใหม่ค่ะ อ่าส่วนนี้คือมีใบไม้ก็ใช้ใบไม้กลบได้เพื่อให้
มันไม่มีไม่มีขุยไง
ตอนนั้นช่วงนั้นขุยขาดขุยราคาแพงเนี่ยมันก็จะเริ่มงอกอ่าต้นไหน
อันนี้นี่นี่นี่เริ่มเริ่มเริ่มขึ้นมาแล้วครับ
เริ่มงอกแล้วเนี่ย
สมบูรณ์กว่าเขาก็จะงอกเร็วกว่า
เนี่ยเริ่มงอกแล้วใช่ไหมเนี่ย
เริ่มขึ้นมาแล้ว
ค่ะ
แต่มันไม่เสมอกันหรอก
นี่ครับเริ่มขึ้นมาแล้วเริ่มงอกขึ้นมาแล้ว
มันจะทยอยทยอยกันงอกอะค่ะ
อ๋อนี่ไหมที่ที่เป็นต้นใหญ่มันต้องชำอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าต้องลงชำอย่างนี้ค่ะ
อ๋อถ้าถ้าใครสมมติว่าใครใครสนใจที่แบบว่าเอาเอาไปซ่อมไปแซมต้นที่มันตายก็ให้เอาต้นใหญ่ไป
ต้นใหญ่ ค่ะ อ่าถ้าบางท่านอยากซ่อมมันจะได้ทันกันก็จะใช้ต้นใหญ่
มันจะได้ทันกัน
อย่างนี้ราคาต่างกันไหมเยอะไหมกับไปที่ว่าแบบนั้น
ต่างกันค่ะเพราะมันคิดค่าเอ่ออุปกรณ์การชำค่าเสียเวลาในการเลี้ยงใช่มันก็จะราคามันก็จะ
เวลา อืม
แล้วก็ราคาของมะพร้าวมันจะขึ้นลงไม่เท่ากันทุกช่วง
อืม
มันจะมีถูกบ้างแพงบ้าง
ก็ราคาก็จะมีเพิ่มหน่อยนะครับแล้วถ้าสน่ใจก็โทรมาถามมาราคานะครับ
ใช ค่ะ
ไปปลูกเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ เพราะว่าผมจะไม่ไม่เน้นบอกราคานะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งราคาแต่ละแต่ละช่วงไม่เหมือนกัน เพราะว่ามันมันแล้วแต่แล้วแต่ช่วงแล้วก็ถ้าเราบอกไปมันอาจจะว่าเอ้าตอนนั้นไหนว่าเท่านี้เท่านั้นเท่านี้
อืม
เพราะบางทีขนาดนี้มันอาจจะเป็นราคาหนึ่ง เกิดมันขึ้นมาอีกมันก็อาจจะเป็นราคาหนึ่งเงี้ย
เพราะราคามันถีบตัวขึ้นลงไม่เท่ากันทุกช่วงแค่นั้นเอง
แต่ นะครับก็ ถ้าสนใจใครสนใจจริงๆก็โทรติดต่อเอานะครับ
โทรโทรเช็คราคากันก่อนได้โทรคุยราคากันก่อน
ครับโทรเช็คราคาคุยกันเอา
ค่ะ
นะครับ ผมถึงเวลาทำคลิปผมไม่ค่อยถามเรื่องราคาแล้วก็รายได้เท่าไหร่ ก็มันเป็นการประสบการณ์ที่ ผมมาเจอ แล้วก็อยากอยากให้ทุกท่านได้ติดตามด้วยกันได้ศึกษาไปด้วยกัน
เนี่ย ดูดูสามสิบกว่าปีเนี่ยดูทั้งยอดเด็ดถ่าย
นะครับ
เนี่ยยัง
ยอดดู
ต้นต้นนี้เท่าไหร่นะ
มี
ก็ดก
สามสิบสามสิบสองปี
ก็เนี่ยน่ะ ตั้งแต่ปีสามสอง
สามสิบสองปี
ใช
อ่ะสาม่ สามปีแหละดูยอด
โอ้มันแห้งมันพร้อมที่จะเอาลงมาทำพันธุ์แล้วตัวนี้
มันเก็บลงมาได้แล้วค่ะ ก็คือเราจะมีของต่อเนื่องกันเนื่องจากว่าการเพาะมันจะต้องต่อเนื่องกัน
เนี่ยต้นนู้นก็สามสองปีเนี่ยรุ่นเดียวกันนู่นก็
อืม ฝั่งนู้นใช่ไหม
เนี่ย
ใช่ค่ะ
เนี่ยรุ่นเดียวต้นสูงอะรุ่นเดียว
แล้วแล้วพวกนี้มันจะอยู่ได้อีกกี่ปี
โอ้ย
โอ้ <laughs> ถ้าถามว่าเอาไว้แค่ทำพันธุ์มันก็อยู่ได้ไปเรื่อยๆไม่ได้
ห้าสิบปีอ่ะ มันอยู่ได้ถึงห้าสิบปี
จนกว่าต้นมันจะตายเองก็
อ่ะ
เออ
คือด้วงกินยอดก็คือจะตาย
โอ้ดวงกินยอด
ใช่แค่นั้นเอง
แต่ถ้าเราไม่ซีเรียสก็ปล่อยมันไปเรื่อย
เนี่ยดูต้นนู้นก็ใช่แหละ
ค่ะ
ๆอื
เนี่ยอย่างเงี้ยสังเกตดูแล้ว
ม
มันก็ดกกระดกของมันนี่
ก็ ถ้าของสวนเราเนี่ย ในกรณีของลูกเล็กกับลูกใหญ่ ความต่างมันจะอยู่แค่ว่าต้นมันอายุเยอะกับทลายมันติดลูกมากหรือน้อย
อืม
มันทำให้ความใหญ่เล็กต่างกัน แต่มันเป็นพันธุ์เดียวกันหมด
แข่งกัน แต่มันออกมามันก็จะเป็นพัน
ใช่ค่ะ เวลาเดี๋ยวเราพาไปดูต้นที่ปลูกแล้วลูกมันออกมาก็คือขนาดปกติ
ครับ เยอะ
เพราะบางท่านมาถึงโอ้ยลูกมันเล็ก เราก็บอกว่าลูกค้าต้นมันแก่แล้วนะคะ ก็ต้องเข้าใจว่าลูกมันเล็ก
แต่ว่าเชื้อพันธุ์มันก็ยังอยู่ที่เดิมเป็นเป็นเป็นแบบเดียวกันนะครับ
เชื้อพันธุ์มันยังอยู่ที่เดิมใช่ เป็นแบบเดียวกัน อันนี้อันนี้คือ
มันไม่ใช่ว่า ปลูก ไอ้ห้าปีหกปีออกลูกมาอยากเอามาทำพันธุ์ขายไม่ใช่นะครับมันต้องเป็นต้นที่แบบว่าได้อายุ
อันนี้จะมีแม่พันธุ์ของเราโดยเฉพาะที่เห็นอย่างเงี้ยก็คือต้นอายุสามสิบกว่าปีขึ้นไป
นี่ครับ ก็คือสวนณัฐนันท์เขาไว้ใจที่จะใช้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของของสวนนี้นะครับ
ค่ะ คือเรา
ที่ไปให้ลูกค้านะครับ
เราส่งจากสวนนี้เท่านั้น และที่เราปลูกต่อของสวนเราเองก็คือพันธุ์จากที่นี่
เท่านั้น พันธุ์พันธุ์จากที่นี่ที่พี่นุชเอาไปปลูกที่สวน
ค่ะ ใช่เพราะว่า
แล้วก็ให้ลูกค้าไปปลูกแล้วก็ไปปลูกให้ลูกค้า
ใช่ค่ะ
หลายๆที่ก็จะเป็นพันธุ์จากจุดนี้นะครับเพราะว่าเราไม่มั่นใจ ด้วย
ปลูกแต่
ด้วยพันธุ์
ครูจะเอาไปแซมใช่ไหม
แต่ไม่ต้นใหญ่ๆไง
อืม
อืม
แล้วพอเด็กเราก็ตัดต้นใหญ่ทิ้ง
ก็ อ่าพอชุดเนี้ยค่ะ
อืม
อย่างเงี้ยครูเขาปลูกแซม แซมในต้นที่มันใหญ่ แซมตามที่ที่มีว่าง
อืม ว่าง
ใช่ พอต้นนี้มันใหญ่ได้สักเออพอได้แล้วเราค่อยโค่นออกต้นที่มันไม่ไหว
แล้วเราก็ปลูกแซม พอมันออกเราก็โค่น
อ๋อ
จริงๆ คือหมดอายุจริงๆ แล้วเราก็จะโค่นออก
คือขี้เกียจสอยมันปลูก
<laughs> แล้วแล้วไอ้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยเราจะเลี้ยงดูแลเขายังไงพอแนะนำได้ไหมครับ
<laughs> โดยปกติค่ะ การดูแลเลี้ยงเนี่ยก็คือหนึ่งปุ๋ย เขาจะให้เป็นปุ๋ยคอกเป็นพื้นฐานก็คือขี้ไก่ ขี้วัว ขี้หมูพวกนี้ใช้ได้ แล้วก็เติมดินก็คือส่วนใหญ่แล้วในท้องร่องเนี่ยจะมีดินโคลน
อืม
เขาก็จะทำการโกยขึ้นมา ดูดขึ้นมาโปะโคลนเออ
โอ้โดดโคนเลยนะ
เพื่อให้รากใหม่มันเกิด ต้นมันก็จะยังสมบูรณ์
นี่นะครับไม่ใช่ไม่ใช่ปล่อยทิ้งปล่อยขว้างแล้วเก็บเอาอย่างเดียวนะครับมันก็ต้องดูแลตลอดนะครับนี่ดูแลตลอด
ที่นี่ครูเขาโกยดินเองเขาโกยดินขึ้นมาโปะโคนแล้วก็ใส่พวกขี้ไก่ขี้หมูขี้วัว
ใส่ทุกเดือนนะใช่ไหม
อันนี้ครูใส่เขาปีละครั้ง
ปีละครั้ง
ปีละครั้ง
ต้นใหญ่ก็แค่แค่บำรุงไว้ให้มีอาหารบ้าง
แล้วก็ปุ๋ยเม็ดบ้าง
อืม
จ้ะแล้วก็ปุ๋ยเม็ดเป็นพวกกลุ่มเคมีก็จะเป็นพวกสูตรเสมออะ
ปุ๋ยเม็ดสองเดือนครั้งนึง
โอ
เราก็มีเว้ลาก็สองสามเดือนก็ใส่ให้เขาครั้งหนึ่ง
ก็เหมือนแบบอาหารเสริมอะนะ
ใช่ใช่
ก็คือดูแลน้ำให้อยู่ระดับนี้ตลอด
อ่าน้ำก็คืออยู่ในระดับนี้ถ้าท่วมมาก
ตั้งแต่ปลูกมาก็อยู่ระดับนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะมีบางครั้งน้ำมัน
นี่ครับ
เป็น
เยอะมันก็อาจจะขึ้นมาสูงถึงขอบนี้
อาจจะขึ้นมาหน่อย ช่วงฝนตกใช่ไหม
อ่า ใช่
น้ำน้ำให้มันมีประมาณหกสิบเซนอย่างต้น
เราก็ปล่อยน้ำให้อยู่ระดับนี้ให้อยู่ระดับเท่านี้
อ๋อ
อย่าอย่าให้มันเยอะมาก
ค่ะ
อย่าให้เยอะมาก
ค่ะ
ก็อย่าให้ต่ำมาก
ใช่
หกสิบเซนพอดีรากมัน
หกสิบเซนจากจากพื้นดินลงไปหาน้ำนะฮะ
ค่ะจากโคนลงไปเราก็จะอยู่ประมาณนี้อันนี้
อืม แล้วไอ้พวกนี้ ถ้าถ้าถ้าลูกค้าอยากได้เราก็ขุดล้อมให้ได้เหมือนกันใช่ไหม
ได้ไอ้นี่มันกาย
บางต้นมันกลายแล้วครูเขาทิ้งไว้อะค่ะมัน
อ๋อ
แล้วมันก็งอกตรงนี้แล้ว
ก็จะมันจะงอกอยู่อย่างนี้ก็เอาไว้ตัดยอด
อ่า
เดี๋ยวก็ตัดทิ้งไป
ได้ ตัดยอดก็คือเลี้ยงส่วนยอดให้อ้วน
เกะกะ
เออ
ตัวยอดเนี้ยค่ะเลี้ยงให้อ้วนให้ใหญ่แล้วก็
โอ้
ยอดจะกินได้
ตัดส่วนยอดขาย
โอ้ขายขายขายยอดมะพร้าวอีกทีนึงโอ
ขายเป็น อ่าเอาไปทำเอาไป้ทำอาหาร
มันไม่ได้ มันมันทำอาหารได้นะครับก็คือ
ใช่ค่ะ
ทำไมว่ามะพร้าวไกลทางสวนนี้ต้องเลี้ยงไว้ผมก็ ผมก็นึกว่าเลี้ยงไว้เผื่อคนมีคนอยากได้แต่ว่าถ้ากายจริงๆก็คือจะจะแนะนำว่าเป็นกาย
<chuckles> ค่ะใช่
แต่ว่าหลักๆก็คือเราเอาไว้ให้ต้นใหญ่อย่างนี้นะครับ ต้นใหญ่อย่างนี้แล้วก็มาตัด ตัดไอ้ขายยอดได้
ใช่ตัดส่วนยอดเป็นยอดอ่อนืเป็นยอดมะพร้าวที่เอาไปแกงอะค่ะ
อ ม ยอดมะพร้าวอ่อนแกงได้โอ้
ค่ะใช่
อย่างนี้นี่เอง
คือลำดับแรกก็คือเราคัดให้แล้วอ่ะในในกองหนึ่งเผื่อมันมีการกลายพันธุ์
อืม เนี่ยอย่างอย่างนี้อย่างนี้ก็ตัดได้
ก็คัดออกให้อ่า อันเนี้ยก็คือกลายเห็นไหม
กายเออมันจะออกสีเหลืองๆเนาะ
สีส้มสีเหลืองมันก็จะเป็น
มันจะเป็นกะทิก็ไม่เป็น
มันจะเป็นน้ำหอมก็ไม่ใช่จะเป็นมะพร้าวแกงก็ไม่ได้ใหญ่เท่ามะพร้าวแกงเขาก็จะเรียกว่ามันกลาย
เออ แต่เราก็ไม่ขายก็เอาไว้ทำ
ค่ะ
มะพร้าวนั่นไป
เนี่ยคือดั้งเดิมมันกลายแล้วเราไม่ได้ถอนออกก็
อ๋อ
ถ้าเกิดว่าช่วงหนึ่งมีคนตัดยอดรับซื้ออะค่ะเขาก็มาตัดเอา
แต่ช่วงนี้ก็ขายได้ใช่ไหมพวกนี้
บางท่านที่เป็นที่ดินรกร้างอะค่ะเขาซื้อไปปลูกเพื่อไม่ให้เพื่อให้เป็นที่ดินเกษตร
อ๋อ
พอปลูกได้สักสองปีถึงสามปีก็ตัดยอดออก
ตัดยอดขาย
ปีปีกว่าไม่ถึงสองปี
อ่า ปีกว่าๆก็ไม่เต็มสองปีดีก็ตัดยอดขาย
อืม
ส่วนใหญ่เอามะพร้าวใหญ่
อ่าแล้วก็ปลูกใหม่ <chuckles> ปลูกใหม่แล้วก็เลี้ยงไปใหม่
ไอ้มะพร้าวที่ไม่งอกเขาก็สับเอาเนื้อมาตากแห้ง
อ๋ออย่างงั้นใช่ไหม
เออ
ใช่อันนั้นคือไม่งอก
อ๋อที่ไม่งอกดูดูได้ไหม
ดูได้ค่ะดูได้
อ่ะไปเดี๋ยวจะไปดูว่า
นี่ไงมะพร้าว
ที่
มะพร้าว
ที่เขาเขาเขาปลูกแล้วมันไม่งอก แล้วจะทำอะไรต่อนะ
ดูดิทิ้งนู่นเขาผ่าหมดแล้วเนี่ย
อืม
เดี๋ยวดูแป๊บนึง
อ่ะดี
คือเราเพาะสมมติว่าในหนึ่งพันต้นพี่ดิดมันไม่ได้งอกทั้งพันต้น
โอ้แปลงทั้งทั้งแปลงนี่ใช่ไหม
ใช่อ่ะสมมติต้นหนึ่งเนี่ยล็อกหนึ่งเนี่ย
นี่ไงที่เราถอนทิ้งอ่ะเขาก็ผ่า
หนึ่งพันต้น ตัวที่ไม่งอกอ่ะมันก็จะมี
ผ่าแล้ว
อ๋อ
คือมันไม่ได้งอกร้อยเปอร์เซ็นต์ธรรมชาติของมันมันไม่งอกก็เราก็ไปทำอะไรเขาไม่ได้
มันไม่งอกก็ผ่าข้างในมา
เดี๋ยวพาไปดูครับ วันนี้ได้ความรู้เยอะมากเลยนะครับทุกท่าน
เขาผ่าไปแล้วนะเขาผ่า
<laughs>
อันนี้มะพร้าวกายเราก็เอามาผ่าที่มะพร้าว
โอ
นี่อ่ะ
กายเราไม่เพาะ
้
อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ไม่งอกด้วย แล้วก็มะพร้าวที่เป็นมะพร้าวกลายมะพร้าวอะไรที่มันมีที่เราเก็บลูก
ที่ไม่
โอ
มาได้เนี่ย
งอกอยู่นู่นไอ้
้
เนี่ย
นี่มันมะพร้าวมันกายแล้ว
มันกลายจะเป็นกะทิก็ไม่เป็น จะเป็นน้ำหอมก็ไม่เป็น
เออมันลูกใหญ่
<laughs> อันนี้ออกมาก็อะไรไม่รู้
ทิ้งเอาไว้
คือทรงลูกมัน
<laughs>
เราเราไม่
ไม่ใช่
เออทรงไม่ใช่
เพาะ เราคัด
เขาจะเอาเนื้ออันนี้ไปตากแห้งแล้วก็ส่งโรงงาน
เราคัด เราคัดพันธุ์
โอ
อืม
้
เราก็
ไม่มีทิ้งเนี่ยตัวนี้
ค่ะ เอาตากแห้งแห้งแล้วก็ไปส่งโรงงานเขาก็ไปหีบทำน้ำมัน
โอ้มันมะพร้าวต่อไป
ค่ะ เขาก็ไปแปรรูปต่อ
โอ้มีงานให้ทำทั้งตลอดเลยตัวนี้
นี่นี่มันก็เริ่มงอกแล้วเนี่ยนี่ใหญ่งอก
นะครับ อันนี้อันนี้ทำทำแบบแบบออร์แกนิกเลย
ใช่
เนี่ยเริ่มงอกแล้ว
อันนี้ก็จะงอก
เนี่ยเริ่มงอกแล้วครับ
ค่ะ
ยังไม่ได้ขี้เถ้ามาใส่ไม่
เนี่ย
ยังมีใบไม้กลบให้ความชื้นได้อยู่
อืม ขอให้มีความชื้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ คือรักษาความชื้นให้เขา เขาจะได้งอกได้ง่ายขึ้น
แล้วเวลารดน้ำรดยังไงเนี่ยสายยาง
ก็ลดลงไปเลยใส่ยาง
ทุกวันเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ถ้าหน้าแล้งก็ทุกวัน ถ้ามีฝนก็พอเว้นได้บ้าง
เออพอเว้นได้บ้าง
ค่ะ
ดูตามหน้างานเรา
ใช่ ให้ดูตามสภาพพื้นที่เอา
ครับวันนี้ก็มาได้ความรู้ด้วยกันนะครับกับทุกคนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ที่บางคนหลายคนก็สงสัยว่า
มันมีประโยชน์หมด
มะพร้าวที่เอามาทำพันธุ์เนี่ย มันไม่ใช่ว่า ออกลูกสองสามปีห้าปีแล้วเอามาทำพันธุ์มันเป็นต้นดั้งเดิมเลย ต้นอย่างน้อยๆยี่สิบสามสิบปีขึ้นไปนะครับ ที่มาทำพันธุ์ให้สวนณัฐธนันนะครับ
ห้าปี
ครับ
ห้าปีกำลังสวยกำลัง
อันนี้สอยถึงไหมเนี่ย
อืม <laughs>
เพราะปีที่ห้าเนี่ย
อืม ไหวได้ใช่ไหมเนี่ย
ใส่ได้ใส่ได้ ลองดูลอง
<laughs> เดี๋ยวลองดูครับ ดูว่าเลือกเลือกยังไง
เนี่ยก็เชือกที่เป็นสีก้างคม
ไม้ไม้นี่มีระดับความสูงไหมเนี่ยอ๋อ
ปั๊บ
โอ้ลงมาทีละอันอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็เนี่ยไซส์นี้อภิดิษฐ์หยิบ
นี่ ต้นสูงที่ยังไม่ได้ใส่
อืม
เนี่ยเนี่ยกำลังเพาะเลย
เนี่ย
นี่อ่ะไซส์เนี้ย
โอ้มันมันแห้งมันเบาแล้วตัวนี้
ค่ะ ยังมีน้ำเห็นไหม
โอ
อัน้นี้ก็คือระดับความแห้งมันเยอะ แต่ก็ใช้ได้ตั้งแต่สีนี้ไป
ถ้าถ้าเขย่าแล้วมีน้ำนี่ก็คือใช้ได้เลยใช่ไหมครับแต่ถ้าไม่มีน้ำก็เป็นมะพร้าวอะไรนะ
ใช่ค่ะ
เอาหุย
มะพร้าวที่มันทรงลูกเรียวๆอ่ะ มันก็จะเสีย
อืม เออ
เออ เราก็คัดด้วย ต้องเอาตัวที่
ถ้าเขย่าแล้วไม่มีน้ำก็คือเพาะไม่ได้ละ
ใช่ค่ะ
โอ้
ก็ไซส์เนี้ยอย่างเนี้ยต้นสูงขนาดนี้ลูกมันก็จะขนาดเล็กลงเท่านี้
เออ อืมมันเริ่มลงเรื่อย
อ่า แล้ว แล้วก้นจีบก็คือปกติของเขา
ๆโอ
ก็คืออันเนี้ยเขาเรียกว่าพันธุ์น้ำหอมก้นจีบให้ดู
้ ก้นจีบ
ให้ดูจากลักษณะก้นของลูกมะพร้าว ไซส์เนี้ยก็เอาไปลงเพาะประมาณสามเดือนถึงสี่เดือน
โอ้นะครับ
อืม
วันนี้ได้ความรู้เยอะมากเลย
ต้นสูงก็จะสอยลำบากนิดนึง
มันมีสูงสุดๆผมนึกว่าต้องปีนไม่ต้องปีนใช่ไหมสอยเอา
ไม่ครูเขาใช้ไม้สอยเอา
แล้วไอ้ไอ้นั่นต้นนั้นสูง
ใช่เขาก็จะมีไม้ลำที่เราไซส์เจ็ดเมตร
นั่นนั่นแหละ อืม
เออที่ต้นสูงก็จะเป็นไซส์นั้น จะเป็นไม้เจ็ดเมตรถึงจะถึง
ไม้เจ็ดเมตรถึงจะถึงแต่เราไม่ต้องขึ้นใช่ไหม
ค่ะ ไม่ต้องขึ้นค่ะ
ที่แรกผมก็นึกว่ารอให้มันร่วงลงมาเอง
ไม่ได้
ลูกก็ไม่มีแล้วดิ
ถ้าร่วงก็จะแห้งเกิน
<laughs> แห้งเกิน
ใช่ค่ะถ้าร่วงมากก็จะแห้งเกิน
อืม แห้งเกินบางทีมันอาจจะเสียเลยนะ
ใช่
โอเคขอบคุณมากครับเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะไปดูต้นที่มันปลูกแล้วติดลูกในช่วงใหม่ๆก็คือสามปีสี่ปีเนี่ยต้นมันจะขนาดไหนกัน
ขนาดไหนมีลูกแล้วใช่ไหม
ค่ะ มีลูกแล้วค่ะ
ก็คือเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ออกจากสวนนี้เลย
ค่ะใช้ต้นพันธุ์ที่นี่แหละไปปลูก
เดี๋ยวจะพาไปดูที่ไร่อีกทีนะครับในที่สวนที่ว่าเอาต้นพันธุ์พ่อพันธุ์ไปปลูกแต่คนละสวนกับกับคลิปก่อนนะครับ คลิปก่อนก็จะเป็น ก็จะเป็นอีกอีกอีกสวนหนึ่งแต่ว่าก็เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จากที่นี่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวติดตามกันเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูก็ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามมีคลิปใหม่ๆก็จะพามารีวิว ให้อีกทีหนึ่งนะครับ ครับอันนี้ก็
อะไรที่
รอส่งลูกค้านะครับกำลังจะขึ้นรถ
มันก็
เนี่ยชุดนี้ทั้งทั้งชุดเลยนะครับ
ถอนอะไรก็ถอนได้แล้วเพราะมัน มันมี
ประมาณกี่ต้นครับเนี่ย
เออเรื่อง
เดี๋ยวไว้ครูถอดแล้วครูโทรตามหนูนะตอนเสร็จแล้ว
ก็จะเอาเมื่อไหร่ก็ถอนได้เพราะว่า ช่วงนี้ยังไม่มีอะไรนี่เข้าไปก็จบ
อืม
อืม
ใช่ไหมไอ้นุชจะเอาช่วงไหนก็มาบอกมาแล้วก็ถอนให้
ใช่ ครูถอนได้เลยเสร็จแล้วเรียกหนูหนูมาเอา
วันนี้เหรอ
วันนี้ครูไม่ได้ทำอะไรไม่ใช่เหรอ
ไม่ทำอะไรเดี๋ยวรอไอ้นี่เขามาเอาไง
ใช่
เราต้องรอเขามาเอาก่อน